I walked all the way from East St. Louis to town.
สวัสดีค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะใน YouTube Channel earnpatt นั่นเองวันนี้นะคะ หลังจากที่เครียดจากทำนิพนธ์มาแล้วก็นอนไม่หลับ เพื่อนก็เลยชวนออกมาคลายเครียดด้วยการไปนั่งคาเฟ่ซึ่งคาเฟ่ที่เราจะไปในวันนี้ก็เป็นคาเฟ่ที่เป็นร้านขนมรัสเซียเลยจะพาทุกคนมาดูว่าขนมรัสเซียเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วในประเทศไทยเนี่ยมันมีคาเฟ่ที่เป็นรัสเซียด้วยหรอ แล้ววันนี้นะคะผู้ร่วมชะตากรรมของเราก็คือบาสเดี๋ยวขึ้นไอจีเอาไว้ แล้วก็เมฆบาสกับมี่ก็คือเคยไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศรัสเซียมาแล้ว เพราะฉะนั้นบาสกับมี่ก็คือจะมีความรู้ ก็เลยให้เพื่อนมาแล้วอธิบายให้ฟังไปดีกว่า ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเบลกาใช่ไหมอ่านว่าอะไรนะ
เบลกา
เบลกาแปลว่า
ที่แปลว่ากระรอก
กระรอก ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในร้านเนี่ยมีอะไรให้กินบ้าง The Savoy Takeaway
ใช่เวลาที่เราไปร้านอาหารรัสเซียเขาจะถามว่า Здесь или с собой
Здесь แปลว่า
แปลว่าทานที่นี่หรือว่าจะ
Здесь ที่นี่ไงแต่ว่าส่วน с собой คือกลับบ้าน
รู้คำเดียวใช่ไหมเรียนมา4 ปี
มึงรู้ไหม ครั้งแรกอะที่กูเข้าไปกับเมฆอะไปสั่งกาแฟใช่ไหมสั่งกาแฟเอากาแฟปุ๊บก็ถามว่า
เออ
Здесь или с собой
ไม่เขาไม่ถามวีสเดียเขาถามว่า
เออเขาถาม с собой เออ
с собой
с собой
เออ
с собой แล้วก็งง с собой с собой แปลปุ๊บ
สบอยของฉันหรือเปล่า
แปลปุ๊บใช่ไหมใน Google บอกว่าไปกับคุณไปอะไรกับคุณอะไรสักอย่างสรุปคือหมายถึงว่าจะกินที่นี่หรือ
ต้องจ่ายเท่าไหร่
หรือจะ
ว่าจะกลับบ้านเออ
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นหนังสือที่เด็กรัสเซียศึกษาทุกคนต้องมี ก็คือมีตั้งแต่ก่อนได้เข้าไปเรียน
ใช้แบบใช้เรียน ก็ดูแค่สารบัญนะคะ ก็จะรู้สึกว่าแบบ ก็จะอ้วกแล้ว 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 แล้วเราต้องอ่านดูสารบัญนะคะ ไม่แต่ว่ามันอ่านง่ายนะเล่มนี้ ใช่แล้วเล่มนี้อ่านง่ายเข้าใจง่ายแนะนำเด็กนักศึกษานะคะให้ทำรายงานเล่มนี้เป็นหลัก คือไม่มีใครอยากมาเรียนแล้ว แต่ว่าเหนื่อย
อีกเล่มหนึ่งก็คือเล่มนี้เล่มนี้ก็คือแบบเป็นตำนานเหมือนกัน เล่มนี้ก็คือเป็นเล่มที่เราอ่ะใช้เรียนประวัติศาสตร์ด้วยตอนปีหนึ่งใช่ปะ
ปีสอง
ปีสองเหรอ คนนี้ใครนะคะ
อันนี้คือวลาดิเมียร์เลนิน
เลนินเป็นใคร
เหมือนเป็นผู้นำคณะปฏิวัติในปฏิวัติรัสเซียปี 1917 เหมือนเป็นผู้นำพรรคโบลเชวิกใช่ไหมพอชนะการปฏิวัติแล้วก็คือทำให้แบบราชวงศ์โรมานอฟล่มสลายและก็กลายมาเป็นผู้นำคนแรกของสหภาพโซเวียต
อันนี้ก็จะเป็นรูปอะไรราชวงศ์โรมานอฟใช่ปะ
ราชวงศ์โรมานอฟกับรัชกาลที่ 5 ก็คือนิโคลัสที่2น่าจะเป็นตอนที่รัชกาลที่
อ่า
5 เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่2มั้งไม่มั่นใจแต่ว่าก็คือ
ความรู้มันแน่นว่ะ
ไปเยี่ยมเยือน
ความสัมพันธ์ไทยรัสเซียกี่ปีแล้ว
นี่ ประมาณ23 123 ปี
ที่ร้านก็จะมีชาให้แบบให้เลือกให้ดมด้วยนี่เป็น lemon and vanilla roselle peach อะไรอะ white tea pineapple white Christmas จะเป็น vanilla almond hazelnut butterfly pea lavender Earl Grey rose แล้วก็ Silent Night จะเป็นคาโมไมล์กับมิ้นท์คือ Medovik เป็นเค้กน้ำผึ้งประวัติก็คือว่าอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งแล้วก็มีซารีนาคือไม่ชอบน้ำผึ้งเลย
ไม่ต้องวิ่งอันเนี้ย
จะแบบกริ้วมากถ้าใครผสมอาหาร แล้วก็มีน้ำผึ้งให้กินก็จะแบบไม่ได้ไม่เลิศโกรธมาก แล้วพอทีนี้เนี่ยมีพ่อครัวคนใหม่เข้ามาในวังใช่ปะแล้วเหมือนพ่อครัวคนนี้เนี่ยก็ได้มาอยู่ในแผนกที่ทำขนมทำของหวาน แล้วพ่อครัวคนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าซารีน่าเนี่ยไม่ชอบน้ำผึ้งเลย แต่ว่าก็ได้จัดแจงทำขนมชิ้นใหม่ก็คือ Medovik อันนี้ขึ้นมา ก็คือแบบครีมเปรี้ยวน้ำผึ้งแบบจัดเต็ม ทีนี้เนี่ยพอซารีน่าได้ลองชิมเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยอะจากที่แบบเคยไม่ชอบน้ำผึ้งตอนนี้ก็เลยกลายเป็นชอบอันนี้ไปเลย ก็คือ Medovik นั่นเอง เป็นไงประวัติมันเด็ดดวงปะ
คือคำว่า Medovik มาจากคำว่า мёд ในภาษารัสเซียถูกไหม
ยศใช
ใช่
ยอชแสดง่ว่าน้ำผึ้ง
ที่แปลว่าน้ำผึ้ง ก็เลยน่าจะเป็นที่ชื่อแบบเขาเรียกอะไรส่วนประกอบหลักมันคือน้ำผึ้งก็เลยเหมือนเป็นที่มาของชื่อเค้ก่
ใช
นั่นเอง
อันนี้นะคะ อันนี้คืออะไรคะคุณเมธ
อ่ะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
คือนโปถ้าเรียกภาษาไทยก็คือนโปเลียนเค้กหรือว่านโปเลียน
นโปเลียน
นโปเลียนเค้กนะก็คือว่าเค้กเนี่ยคือเท่าที่อ่านประวัติมาใช่ไหมมันเป็นเค้กที่เขาเรียกว่าอะไร
นปาเลียน
เฉลิมฉลองชัยชนะของรัสเซียเหนือกองทัพนโปเลียน
อืม อืม
ซึ่งเหมือนสมัยนั้นนะคือเหมือนว่านโปเลียนไปตีที่ไหนก็ประเทศนั้นก็พ่ายยกเว้นที่รัสเซียคือเหตุการณ์ที่นโปเลียนนะต้องแพ้ให้กับรัสเซียในสมัยของอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งใช่ปะก็คือว่า คือเหมือนนโปเลียนมันค่อนข้างเหมือนอันเนี้ยถ้าทำในความเข้าใจนะคือเหมือนว่านโปเลียนค่อนข้างเขาเหมือนมั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งที่คิดว่าจะตีรัสเซียแตกแต่ว่าด้วยการนำทัพของเขาเรียกอะไรนายพลมิคาอิลคูตูซอฟสักอย่างหนึ่งอะ
อืมอืม
คือเหมือนก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เจาะเขาเรียกว่าแม่ทัพแบบคนสำคัญเลยของอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งก็คือแบบวางแผนว่าจะให้รัสเซียใช้วิธีการถอยทัพล่นเข้ามาเรื่อยๆล่นเข้ามาเรื่อยๆจนเข้ามาที่มอสโก ซึ่งพอเข้ามาถึงมอสโกปุ๊บอะเขาก็เลยพอพวกฝรั่งเศสอะถอยแบบว่าลุกคืบเข้ามายังมอสโกอะอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งอะไรเงี้ยหรือคูตูซอฟเนี่ยเขาก็แล้วก็นายพลคูตูซอฟเนี่ยเขาก็เลยแบบว่า สั่งให้เผาเมือง ซึ่งการเผาเมืองก็เท่ากับว่ามันคือการที่แบบว่าทำลายอู่ข้าวอู่น้ำที่มันจะเป็นเสบียงให้กับกองทัพฝรั่งเศสส่วนเขาเรียกว่าอะไรอะส่วนอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งอะก็คือแบบอยู่ในวังอะไรเงี้ยไม่ยอมออกมาพูดออกมาเจรจากับนโปเลียนก็คือปล่อยให้นโปเลียนและกองทัพรออยู่ข้างนอกซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นภูมิอากาศคืออากาศเป็นฤดูหนาว คือฤดูหนาวที่รัสเซียเนี่ยมันค่อนข้างโหดมาก คือยิ่งถ้าคุณไม่เขาเรียกว่าอะไรกองทัพของฝรั่งเศสมันไม่ชินกับสภาพภูมิอากาศอะ
อืมอืม
การที่ทนอยู่ข้างนอกโดยไม่มีอาหารกินไม่มีน้ำเพราะว่าบ้านเมืองถูกเผาทิ้งหมดแล้วอะก็ทำให้ต้องถอยทัพกลับกลายเป็นว่า
ก็ตุย
รัสเซียได้ชัยชนะเหนือ ฝรั่งเศสในกองทัพนโปเลียนไปในครั้งนั้นก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ว่าเออรัสเซียเคยชนะแล้วก็กลายเป็นชื่อของสงครามว่าเป็นสงครามพิทักษ์
อืม
ปิตุภูมิหรือมาตุภูมิอะไรสักอย่างประมาณนี้คือแปลว่าแผ่นดินแม่อะไร
อืม อืมนี่ก็คือเค้กที่ฉลองชัยชนะนโปเลียนนั่นเอง แล้วก็มีตัวละครมาเพิ่มตาดาชิโมะจากคลิปโน้นที่ไปกินแล้วก็ไปถ่ายรูปติดบัตรกัน
ถือให้หน่อยเอาออกไปเลย
PYTD มุกนะจ๊ะ
เออ Rosen Peach
ชาภาษารัสเซียว่าอะไร
ก็คือชัยนั่นเอง
ใช่
ชัย
ใช่
นึกชื่อไม่ออก
แล้วเค้กล่ะเค้กล่ะภาษารัสเซียว่าอะไรนะโต๊ด
ตัว
โต๊ด
ไม่ได้ ลิ้นพัน
เรียนมา4 ปีแล้วนะ
โตโรชโตอะไร
ไม่ ตัว
โตโรโต
โต๊ด
ไม่มันไม่โตรดตัว
โร
ต้องออกเสียง
ยากเลิก
อันนี้นะคะก็คือ Medovik ซึ่งจริงๆแล้วอะตอนนั้นเอิญก็ได้ทำแล้วแล้วก็หลายๆคนน่าจะเห็นว่าเอิญลง story ไปแล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชันที่มินิหน่อยอันนั้นคือทำเองก็จะแบบ หนา <laughs> ก็มี8ชั้นซึ่งจริงๆตอนที่ทำอะ ทำแผ่นแป้งไปประมาณ10ชั้นแต่ว่าไม่สามารถวางถึง10ชั้นได้เพราะว่ามันสูงเกินไปมันจะหนักมากแล้วก็ไออันเนี้ยจริงๆอะเคยอยากทำขายด้วยแต่ว่ามันเหนื่อยมากเพราะว่าวิธีการทำอ่ะมันไปยากตรงแป้งเพราะมันต้องอบแป้งทีละแผ่นทีละแผ่นแล้วก็ทาครีมซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาลองของคนอื่นกันว่ามันเป็นยังไง อร่อย อร่อยอร่อยไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบแล้วก็หอมน้ำผึ้งอ๋อแล้วก็จะบอกว่าไอ้ที่โรยโรยอยู่ด้านบนอันเนี้ยมันไม่ใช่ถั่วนะทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นถั่วแต่ว่ามันไม่ใช่ถั่วมันเป็นแป้งชั้นไอเนี้ยที่เอาไปปั่นแล้วก็เอามาโรยข้างบนให้เหมือนเป็นแบบเป็น
แป้งกรอบๆนั่นเอง
crumble แต่ว่ามันก็ไม่ได้กรอบขนาดนั้นพอแบบมันโดนความชื้นมันก็นุ่มลงไป
ของฝีมือเอิญอร่อยอร่อยมากค่ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยว pre-order ของเอิญได้นะคะไม่ว่ามันอร่อย
<laughs> ไม่ทำเพราะว่าขี้เกียจใช่แล้วก็จะมีคำศัพท์รัสเซียหนึ่งคำที่จะเอาไว้สอนว่าเวลาจะบอกว่าอร่อยต้องพูดว่า
ยัมมี่
вкусно ใช่ไหม вкусно
อุ้มอัดเยสก็ได้
вкусно อะไรนะ
อุ้มอัดเยส
ยังไงนะ
อุ้มอัดเยส
งงแล้วหนึ่ง
คำนี้ไม่เคยใช้เลยอะ หรือว่าอีกคำหนึ่งอะเวลาจะบอกว่าดีก็จะบอกได้ว่า хорошо хорошо <laughs> อันนี้ลืมพูดถึงไปเลยมันคือขนมชื่อว่าเอสกิโมคืออะไรเอ่ย
คือเหมือนที่เพจเขียนไว้ว่าเป็น ขนมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอศกรีมที่แบบฮิตมากในสมัยสหภาพโซ่เวียต
อา ที่รัสเซียเรียกว่าเอสกิโม
ใช่
อืม
มันเป็นไอศกรีมที่เป็นไอศกรีมแท่งและเคลือบด้วยช็อกโกแลต
อืมอ่
เขาเรียกว่าเอสกิโม ก็คือลอกเลียนมาจากไอติมอเมริกัน
โอเค
แต่ทำมาขายราคาที่ถูกกว่าคือแค่ 11 โคเปก
เขาไป
ซึ่งยังไม่ถึง1รูเบิลเลยก็ประมาณเป็นสตางค์11 สตางค์บ้านเรา
แต่ว่าก็สมัยนู้น มาตรอชกาคนนี้เป็นเลนินเลนินก็ เป็นผู้นำ คนแรกของ USSR
หรือก็คือสหภาพโซเวียตนั่นเอง
สหภาพโซเวียตนั่นเองต่อมาสตาลิน
สตาลินนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนถ้าเปรียบเทียบอ่ะก็คือเปรียบเทียบได้กับฮิตเลอร์เลยนะ
อืม
เพราะว่าเป็นผู้นำที่เคร่งแล้วก็เหมือนนิยมคอมมิวนิสต์มาก
อืม
แต่ว่าก็มีผลงานเด่นๆก็คือในช่วง สงครามโลกครั้งที่สองที่เป็นผู้นำในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น
อืม ต่อมาคนนี้เห็นข้าวโพดก็คือรู้เลยเพราะตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาคือใครเอ่ย
ซึ่งต่อมา ใช่ครูชอฟ ตอนแรกคือไม่รู้แต่พอครูชอฟเนี่ยผลงานเด่นๆก็คือถ้าเคยเห็นในนิตยสารไทม์ใช่ไหม มันจะคือเหมือนว่าเป็นคืออย่าต้องบอกก่อนว่า สมัยสตาลินน่ะ
เออ
พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลงอ่ะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสงครามเย็นก็เกิดขึ้นเพราะว่า แนวคิดของประเทศมหาอำนาจไม่ตรงกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต
อืม
ซึ่งทำให้แบบการเมืองโลกแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสมัยตอนนั้นน่ะมันตึงมากแต่พอมาสมัยครูชอฟเนี่ย เขาก็บอกได้ว่าเหมือนว่าครูชอฟเนี่ยเป็นคนที่มีการนำเอาสังคมนิยมไปผนวกเข้ากับเสรีนิยมประชาธิปไตย
อืม
ก็เกิดเป็นแบบสังคมนิยมแบบประชาธิปไตยเกิดขึ้นครั้งแรกในสหภาพโซเวียตว่ามีการเข้าหาผู้นำของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ภาพที่เด่นที่สุดก็คือที่อย่างที่เพื่อนพูดที่แบบเอิญพูดไปตอนต้นก็คือข้าวโพด
นี่ข้าวโพด
ก็คือเหมือนว่าเขามีนโยบายที่แบบว่าจะเอาข้าวโพดของอเมริกามาปลูก
อืม
ในสหภาพโซเวียตอะไรเงี้ยก็คือเป็นพวกที่แบบว่าพยายามจะพัฒนาทางด้านการเกษตรซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียมาตั้งแต่สมัยอดีต
อืม
ก็เลยมีแบบว่าสัญลักษณ์ก็คือ ปกไทม์หน้าปกของไทม์อ่ะเป็นรูปเขาถือข้าวโพด
อืม
ซึ่งอันนั้นนะคือดังมาก
แปะไว้แปะ
ต้องไปหาแปลเอานะก็คือรูปนั้นนะดังมากเพราะแบบว่ามันเป็นมิติใหม่ของผู้นำโซเวียตแต่สุดท้ายเขาก็เหมือนมาตกม้าตายตอนท้ายในช่วงที่
<laughs> เออ
วิกฤตการณ์คิวบา
อืม
ก็คืออยู่ดีเขาก็เหมือนไปต้านปล่อยอาวุธแบบขีปนาวุธพิสัยกลางที่คิวบาซึ่งคิวบาเนี่ยมันอยู่ใกล้กับอเมริกามากซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่าเป็นการหยาม อเมริกาและคืออเมริกากลัวมากเพราะว่า ขีปนาวุธพิสัยกลางมันสามารถยิงไปถึงกรุงวอชิงตันดีซีหรือเมืองหลวงได้
อืม
เขาก็ตั้งตัวตายตัวแทนเขาไว้แล้วแหละแต่สุดท้ายคนที่ขึ้นต่อมาคือเบชเนฟ
เบรชเนฟนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
เบชเนฟคือความจริงอะเบชเนฟจะต้องได้เป็นประธานาธิบดีเหมือนเป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตก่อนครูชอฟก็คือแบบว่ามีแต่คนชราประเทศไม่พัฒนาแล้วก็ไอที่เด่นๆทางด้านระหว่างประเทศสมัยนั้นเลยก็คือการบุกเชโกสโลวาเกีย
คิ้วหนาๆอืม
มันเป็นเครือข่ายอิทธิพลของโซเวียต
อืม
ก็เท่ากับว่าเหมือนแบบไม่โอเคก็เลยส่งกองทัพบุกเลยจ้ะ
โอเค
แล้วคนต่อไปก็คือกอร์บาชอฟ ถ้าจำไม่ผิดก็คือกบชก็คือเหมือนเป็นผู้นำคนสุดท้ายของสหภาพโซเวียตคือเขาอะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะหัวก้าวหน้าแล้วก็แบบว่ามองว่าสังคมนิยมมันปรับใช้กับประชาธิปไตยหรือเสรีนิยมได้ก็เลยเริ่มมีการเปิดการแบบการเซ็นเซอร์สื่อน้อยลงแล้วก็มีการออกนโยบาย
กาบาชอ หน้าตา
Glasnost Perestroika
อืม
Glasnost Perestroika เนี่ยมันทำให้แบบสังคมรัสเซียมันเปิดขึ้นแล้วก็เริ่มมีการแบบถ่ายโอนกิจการจากของรัฐเนี่ยไปอยู่ในมือเอกชนมากขึ้นแต่ก็คือไม่ได้มากขนาดนั้นก็แค่มีเปิดกว้างบ้าง
อืม
แต่สุดท้ายด้วยเหตุการณ์หนึ่งทำให้ความนิยมของเขาอะความน่าเชื่อถือของเขาตกลง
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
อันนี้คิดว่าเป็นลูกกระจอก
จิ๋วหลิวจิ๋วหลิวจิ๋วหลิวคือจิ๋วจนแบบกล้องไม่โฟกัสจิ๋วมากแล้วปันตอมาตอชก้าปัญหาคือตอนแบบตอนแกะไม่เท่าไหร่ตอนเก็บเนี่ยเพราะ
เก็บ
ถ้าจากความจริงอะปกติเจอเล็กสุดก็ประมาณนี้นะบางครั้งอะ
ต้องมานั่ง ไม่ มันมีเล็กเท่านี้แหละ
ใช่แต่ว่าแบบว่าหลักๆถ้าแบบหาซื้อง่ายๆอะก็คือประมาณนี้ก็พอแล้วอะแพงมากเลยนะที่รัสเซีย
อืมเออใช่ สองประมาณ2-3 พันรูเบิลอ่ะ
ก็ตก1,000 บาท1,500 ขนาดอันเนี้ยตัวแค่เนี้ยแต่ว่ามาตอสก้าเนี่ย
ใช่
มึงทำอะไรไม่ได้วะ
ราคามันจะขึ้นอยู่กับลายที่เขาทำกับ
ทำไมอ่ะ
ใช
ขนาดตัว
ไม่ความลับเหรอ
่
ถ้าลายยิ่งละเอียดมากๆก็จะยิ่งแพงมาก
มีมอไซค์มาทำ
เออเป็นลายมาตอช
original
ๆเนี่ย
ก้าแบบจริง
แบบเนี้ยเอาจริงนะแพงมากเลยนะหลักพันได้เลยนะ
ๆกุ๊
มันเป็นของที่ระลึกที่สมควรมีค่ะ
เดี๋ยวไว้โชว์ให้ดู ใช่
เราไปถึงรัสเซียแล้วเราก็สมควรที่จะซื้อกลับมา
ใช่ แต่คือถ้าแบบว่าไม่ได้คิดเยอะคิดมากก็ซื้อประมาณเนี่ยประมาณขนาดเนี้ย
อืม
ก็มีที่แบบว่าตัวใหญ่สุดแต่แบบว่าตัวนอกสุดแต่ใหญ่ประมาณเนี้ยแล้วข้างในก็จะเล็กๆลงไปขึ้นอยู่กับราคาแล้วก็ความ
อืม ใช่
อันนี้
ชอบแต่ว่ารัสเซียเนี่ยจำคือบอกเลยว่าพวกตุ๊กตาแม่มดจะไม่มีทางเป็น
นี่ค่ะ
ของทุกอย่างจะไม่มีทางเป็นเลขคู่
อืม
เพราะมันหมายถึงความตาย
อ่ามีความรู้
ใช
ก็เลยแบบว่าถ้าเรานับดีๆอ่ะก็คือทุกอย่างของ
่
เจ็ดแหละ
เขาจะกลายเป็นแบบว่าเลขคี่หมดเลย
อืมอืม
ให้ดอกไม้ผู้หญิงรัสเซียก็ต้องเป็นเลขคี่นะคะ
ไม่งั้นก็จะมา
เราเคยได้ไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคย
นี่ก็จะเป็นแบบเซนเบซิโอขนาดย่อมขนาดจำลอง
ใช่ซึ่งไปเห็นของจริงก็โอเค
สวยนะ
เซนต์เบอร์เซมีประวัติศาสตร์ที่น่ากลัวมากแล้วก็ไม่ชอบมากด้วย
อ่าเล่าอีก
ให้แม่เล่าค่ะเพราะ
อีกแล้วกูอีกแล้ว
ว่าอีวานที่สี่ถึงกับขั้นถึงกับแบบควักลูกตาคน
คน
เขาบอกใช่
สร้างเลย
สงสารคนตัดเนาะ
คือว่าคือเขาบอกว่าเขาอะไม่อยากให้สถาปนิกอะไปสร้างอะไรที่สวยงามแบบนี้อีกอีวานสี่ก็เลยสั่งควักลูกตาออก
ความโหดร้ายของอีวานที่สี่นั่นเอง
เออใช่ก็
อีวันนี้สิประวัติเยอะเล่าวันนี้ก็ไม่หมด
ใช่
เราพรุ่งนี้ก็ไม่หมดค่ะ
<laughs> ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์เอาไว้ละกันแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านเบลก้าค่ะก็เลยอยากจะถามว่าทำไมถึงคิดที่จะมาเปิดคาเฟ่เกี่ยวกับรัสเซียเพราะปกติเนี่ยในประเทศไทยคือยังไม่เคยเห็นคาเฟ่รัสเซียเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ทำไมถึงแบบอยากเปิด
จริงๆหลักๆเป็นเพราะแฟนจบที่รัสเซียที่มอสโกใช่
อ๋อ คือเรียนที่ประเทศรัสเซียเลยใช่ไหมคะ
จบตีธรรมศาสตร์เนี่ยแหละครับแล้วก็ไปโทที่มอสโก
อ๋อ โอเคคือเป็นรุ่นพี่รัสเซียศึกษาและรัสเซียศึกษาหรือว่าเอกรัสเซีย
เอกรัสเซีย
อ๋อเอกรัสเซีย
เอรัสเซีย
อืม
จริงๆอ่ะพวกหนูอ่ะเห็นร้านมาจากรีวิวใน Facebook ก็เลยมาแล้วก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเพื่อนพวกหนูก็มาก็เลยแบบวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับจาก
จริงๆเปิดตั้งแต่ ตั้งแต่โควิดปีที่แล้ว
อืมเห็นอยู่เห็นในเพจในกลุ่มธรรมศาสตร์แล้วก็มีไปออกบูธด้วยใช่ไหมโอเคสุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่ฝากร้านหน่อยร้านเบลก้า
ก็อยากให้เรามานั่งเล่นนะครับถ้ามาวันธรรมดาคนก็จะน้อยๆ มานั่งอ่านหนังสือมาคุย เรื่องประวัติศาสตร์นู่นนี่นั่นก็ได้แล้วก็ขนมก็การทำเองทั้งหมดเลยนี่ปรับรสหวานจาก original
ใช่ของจริงคือหวานหวาน
ประมาณ
ตอนนี้นะคะอ้าวบาสไปหลบทำไม ตอนนี้ก็ทำภารกิจในวันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยก็คือมานั่งกินขนมที่คาเฟ่เบลกาเนาะแล้วก็ฝากไว้ว่าใครที่อยากจะลองขนมแปลกๆขนมรัสเซียเนี้ยก็มาได้เลยที่ร้านนี้นะคะ อยู่ติดกับ BTS สุรศักดิ์เดินมาแค่นิดเดียวเอง แล้วก็ถ้าจะขับรถมาก็ขับมาได้จอดที่ Jewelry Trade Center นะคะ หรือว่าจอดริมถนนก็ได้ แต่อาจจะสุ่มเสี่ยงโดนล็อกล้อนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ Channel earnpatt ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไป follow IG เพื่อนด้วย
ไม่อยู่นะ สอง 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 ให้บอกผมนะ
อาชีพแล้วนะเมื่อกี้